สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ย่ามบ่ายครับ ออกมา ไม้ครับย่างลัดทงมากพุ่นนะครับพี่น้องมาแต่ทั้งพุ่นละ ไกลๆพุ่นนะครับ สวัสดี FC เนาะนะครับช่องย่างลัดทงของเฮา วันนี้ผมย่างลัดทงมาไม้เด็ดครับ หันบ่มีนกขันอีกคือเก่าครับพี่น้องมิดนะครับข้างเถียงเพิ่นนะครับ ข้างเถียงห่างเพิ่นนะครับ มีแพะหน่อยนํครับ วันนี้เอาเมืองอุบลครับมาเก็บ ว่าสิมาเก็บตะเลยครับ ลมๆยามมื้อแลงครับผม มาหอดนี่ละย่างมาหอดไม้แล้วครับพี่น้อง ก็สิใส่เลาะป้ายล่ะครับ ต้นเทียมครับพี่น้องต้นเทียมนะครับ ต้นเทียมสองด้านครับ สามครับสามอีกฝั่งนี้อีกครับ ฝั่งนี้อีกต้นเทียมครับต้นเทียม มองเห็นล้านนะครับเห็นไม้ใส่แล้วครับ แต่ว่าสิใส่นี่ละพี่น้อง จังไหนจึงติดตามกันครับ ว่าเมืองอุบลที่เก็บแต้มได้บ่มื้อนี้ครับ เนี่ยเห็นไม้แล้วเห็นล้านนะครับปึ๊บ บ่อยตากยากครับ สดใสครับ จึงติดตาม นะครับว่าเมืองอุบลสิเก็บแต้มได้บ่นะครับช่วงประมาณบ่าย 3ครับมื้อนี้ ฝากพี่น้องกดติดตามกดแชร์ช่องย่างลัดทงนี่เด้อครับ จึงติดตามกันครับผม